ครับพี่แป๊ะครับก่อนที่ผมจะขออนุญาตเจาะลึกไปเรื่องของที่เกี่ยวกับบางแสนกรังปรีนะครับผมอยากจะขออนุญาตถามพี่แป๊ะเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับในความหลงใหลมอเตอร์สปอร์ตของพี่แป๊ะเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนแล้วเริ่มจากอะไรครับ
คือถ้าพูดถึงมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าในเรื่องของการแข่งแข่งรถทุกชนิดแล้วกัน
ครับ
เป็นคนชอบในเรื่องของกีฬามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแข่งขันรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเริ่มจากการไปดูการแข่งรถวิบาก
ครับ
เพราะบางแสนจะมีการจัดอยู่เรื่อย นะครับแล้วก็จากนั้นก็ก็ไปดูทางเรียบพอมีสนามพีระเกิดขึ้นบางครั้งอย่างที่เรียนอ่ะบางแสนเรามีสนามสนามฝุ่นสนามอะไรแล้วก็ลงไปขับเล่นไปอะไร
อ่าครับ
แล้วก็แล้วก็ชอบมันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เลยเป็นเป็นกีฬาที่เราเราเราชื่นชอบ
การเริ่มด้วยแรลลี่ก่อนใช่ไหมครับ
ก็เริ่มการแข่งขันแรลลี่ตั้งแต่สมัยเริ่มเรียนมหาวิทยาลัย
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบหก เป็นแรลลี่ท่องเที่ยว
ครับ
นั่งไปกับน้องชายคุณวิทยาคุณปลื้มที่เป็น navigator
อ๋อ ครับ
ก็แข่งกันมาจนถึงปี สามสิบสอง สามสิบสาม ประมาณนี้
ครับ
นะครับถึงจะหยุดซึ่งอันนั้นมันก็เป็นส่วนดีอย่างหนึ่งทำให้เราได้รู้จักทักษะในเรื่องของการควบคุมรถ
อ่าครับ
ทักษะในส่วนของเรื่องการขับขี่บนท้องถนนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มมาทางเรียบประมาณปี สองพันสาม
ประมาณสองห้าสี่หก
ตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
แล้วมี Porsche Carrera Cup เอเชีย
ครับ
เขามาเริ่มทำการแข่งขันในเอเชียแล้วก็มาในประเทศไทย
อ๋อ
ทางรายการแข่งขันก็เชิญไปเป็น guest driver เพราะว่าทาง Porsche เนี่ยเขาทราบว่าผมเป็นคนที่ ชอบรถ
ชื่นชอบครับ
แล้วก็เคยขับรถแข่งก็ก็เริ่มทางเรียบตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยเป็นในส่วนของเรื่องการที่เราก็ได้เริ่มมีการสัมผัสแล้วก็เริ่มรู้ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยเฉพาะในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยจะเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างชื่อ
ครับ
ให้กับประเทศดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศได้เพราะตอนนั้นเนี่ยคาเรล่าคัพเอเชียเนี่ยมีรถแข่งอยู่ประมาณยี่สิบคัน
ครับ
มีนักแข่งไทยอยู่สามคนแล้วเราจะเห็นเลยว่าเวลาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยนอกจากรถแข่ง
ครับ ครับ
ทีมแข่งทีมช่างทีมอะไรทั้งหมดเนี่ยหลายชีวิตได้เข้ามาในประเทศไทยมาแข่งก็มาจับจ่ายใช้สอยในส่วนของเรื่องอาหารการกินที่พักเราก็มามองว่าบางแสน
ครับ
สามารถที่จะทำได้ด้วย สภาพภูมิประเทศ
ครับ
และหลังจากที่เราได้รับเชิญไปมาเก๊ามานะครับก็ก็ทำให้เราได้มีจุดเริ่มต้นของบางแสน
ครับ
Thailand Speed Festival จนนำเป็นบางแสนกลางปีในตอนนี้
บางแสน Thailand Speed Festival การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบบนสนามเฉพาะกิจแบบปิดเมือง
แล้วก็มาจนถึงในปัจจุบัน ซึ่งเราก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรีเคยเป็นนายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานมอเตอร์สปอร์ตหรือประธานคณะกรรมการกีฬายานยนต์
ครับผม ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งก็ทำให้ในส่วนของเรื่องที่จะนำความรู้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้สำหรับในเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่
ครับ
ทำในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวทำในเรื่องของการส่งเสริมรายได้ เพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจที่ดีในในพื้นที่ แล้วก็เป็นการสร้างงาน
ครับ
ให้สำหรับคนในพื้นที่ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานบางแสนกลางปีเนี่ยในเรื่องของเจ้าหน้าที่ใช้ในในแต่ละปีในเป็นพันคน
ครับ ครับ
เราก็จะใช้จากในส่วนของพื้นที่เป็นหลัก
มหาศาล ครับ
ซึ่งซึ่งก็ทำให้ได้มีการจ้างงานเกิดขึ้นในพื้นที่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน
ประสบการณ์การแข่งของพี่แป๊ะในสนามต่างประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีไม่น้อย
ก็มีอยู่บ้างนะอย่างที่ผมบอกว่าก็เคยไปแข่งที่สนามมอนซาที่ในประเทศอิตาลี
ครับผม
เป็นสนามที่ใช้แข่งขันฟอร์มูล่าวันมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
มาเก๊า
ครับ
นะครับแล้วก็สนามเซปังที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
ที่สำคัญก็คือใน Street Circuit ปัจจุบันก็คือสิงคโปร์ซึ่งก็เคยทั้งไปเป็นผู้ชม
ครับ
เป็นนักแข่ง แล้วก็ไปเป็นผู้จัดในรายการ Support Race หรือรายการสนับสนุนในขณะที่มีการแข่งขันฟอร์มูล่าวันซึ่งเราก็ได้รับเชิญจากประเทศสิงคโปร์ไป
ครับ ครับ พี่แป๊ะครับผมอยากให้พี่แป๊ะรบกวนเล่าถึงพัฒนาการของบางแสนกลางปีหน่อยครับมาจนถึงทุกวันนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านเลยอย่างด้านพวก infrastructure ต่างๆอย่างเงี้ยครับ
บางแสนแหลมแท่นเขาสามมุกเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนสุขโดยท่านนายกเทศมนตรีท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มเนี่ย หลังจากที่ได้มีโอกาสเข้ามาบริหารต่อจากในส่วนของคุณพ่อสมชายคุณปลื้มเนี่ยก็เราก็ยังทำตามเป้าหมายอยู่คือการพัฒนาพื้นที่ ให้เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นบริเวณชายหาด ถนนหนทางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือบริเวณชายหาดตั้งแต่บางแสนไปจนถึงหาดวอนภาแล้วก็บริเวณแหลมแท่นซึ่งเรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งได้มีการพัฒนาขึ้นมาโดยตลอดนะครับซึ่งตั้งแต่สมัยยุคคุณพ่อสมชายคุณปลื้มมันก็ได้มีการขยาย พื้นที่ลงไปเป็นถนนก่อนเลาะเลาะชายหาดไปแล้วมีการสร้างลานแหลมแท่นขึ้นมาเป็นลานสำหรับในเรื่องของการจัดกิจกรรม
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางประเพณีนะครับในเรื่องของดนตรีหรือว่าการจัดกิจกรรมเทศกาลอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วก็ที่บริเวณแห่งนี้เนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่ามีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาปีนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือบริเวณปลายแหลมแหลมแท่นเนี่ย ซึ่งสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าเคยเป็นร้านอาหาร
ครับผม
ที่เป็นอยู่ในทะเลเป็นลานพักผ่อน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการจะได้มีการปรับปรุงขึ้นมาเป็นลานที่มีความสวยงามเป็นไฮไลท์อีก ไฮไลท์หนึ่งของแหลมแท่น
อ๋อ ครับ อา
แล้วก็ข้างๆก็จะมีท่าเทียบเรือโดยสารท่าเทียบเรือยอชที่จะมาสามารถใช้ได้ที่บริเวณปลายแหลมแท่นแล้วก็จะมีการปรับปรุงบริเวณศาลาราชนาวีก็คือในสมัยอดีตที่เคยมีสร้างเป็นศาลาที่ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาเสด็จมาประทับแล้วก็ทอดพระเนตรการสวนสนามในทะเล
อา โอ้ครับ ครับ ครับ
และหลังจากนั้นก็ได้มีการปรับปรุงมาเป็นท่าเรือประมง
อื
นะตอนนี้ก็จะมีการพัฒนาอีกระดับหนึ่งให้เป็นสะพานที่มีความสวยงามเพื่อต้อนรับให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นมีลานกิจกรรมลานออกกำลังกาย
ม ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าเมื่อบางแสนเติบโตขึ้นไปมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาถึงปีละสามล้านคนไปแล้วเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่มีจัดขึ้นเพื่อดึงดูดคนเข้ามาเราก็ต้องมีพื้นที่ที่จะมารองรับทุกฤดูกาลตลอดทั้งปีอีกด้วย
ครับ ครับผม support กัน ครับ ซึ่งนั่นก็กำลังจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ แต่มีสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วบริเวณแหลมแท่นนี่ก็คือเรื่องของภูมิทัศน์
ถ้าถ้าคนมาบางแสนจะเห็นชัดเจนนี่คือสายไฟเราหายไปหมดแล้ว
ไม่มีแล้วหายไปหมดเลย
ทางเทศบาลได้นำสายไฟลงดินไปหมดแล้วลงใต้ดินไปหมดแล้วเพื่อที่จะทำให้ทัศนียภาพสวยงามเมื่อก่อนนี้ท่านจะเห็นว่ามีเสาไฟมีสายไฟระยงระยางแล้วก็จะเห็นว่าจะมีตู้ไฟจะมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่มีความสมบูรณ์แบบ
อ๋อครับผม ครับ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยหน้าฝนก็ต้องเอาร่มไปโรงเรียนหน้าหนาวก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวไปแล้วแล้วหน้าร้อนก็ไม่ร้อนแบบนี้ อืม แล้ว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 ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุฤดูร้อนเข้าอีกตอนนี้แม่ครัวตัวน้อยอ่ะ
ให้เขาไปเลยแล้ว แก่ๆมาอยู่ตรงนี้แค่
<laughs>